คือไม้สักมันก็จะทนทานกว่า อายุกันก็อยู่เป็นร้อยๆปีฮะ แล้วสินค้าก็คือมันไม่ได้แบบไม่ใช่มีแบบทั่วไปฮะเป็น ชิ้นเดียวเพราะเป็นงานสั่งทำตามแบบ ครับ วันนี้ครับ จะพามาดูโต๊ะ บัญชีโต๊ะทำงานเป็นงานสั่งทำของลูกค้านะครับ เพิ่งมาถึงวันนี้เองนะฮะเดี๋ยวจะแกะเลยเรามาดูกัน ใช้แต่โต๊ะอย่างเดียวก็ได้หรือ ใช้แต่ชั้นวางอย่างเดียวก็ได้ตัวนี้เราสามารถแยกออกได้หรือเอามาวางเป็นรูปแบบเป็นรูปตัว L ลูกค้าท่านใดถ้าสนใจก็ส่งแบบมาให้ทางร้าน เสนอราคาให้ได้ครับอันนี้ใช้ไม้สักอย่างดีนะครับ ไม้ต้นไม้สวยต้นใหญ่ โดนน้ำไม่เป็นไร ทนใช้เวลาผลิตประมาณชิ้นนี้อยู่ประมาณ20 วัน ของทางร้านจะ make to order ตัวนี้จะเป็นส่วนของโต๊ะทำงานนะฮะ ตัวท็อปโต๊ะใช้ไม้หนาอยู่ประมาณนิ้วครึ่ง มาทำ แบบนี้ก็คือจะมีลิ้นชักฝั่งเดียวนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ต่อตัวต่อออกมา อีกชิ้นหนึ่งก็จะคล้ายๆกัน แต่สลับลิ้นชักไปอีกฝั่งหนึ่ง สินค้าของทางร้านรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะฮะ ไม้สักจะเป็นไม้ที่ทนทานมากๆ ตัวนี้เป็นลิ้นชักอยู่อีกฝั่งหนึ่ง คล้ายๆกัน โอ้สวยงามมาก วัสดุก็คือจะเป็นไม้จริงทั้งหมดนะครับจะไม่มีไม้อัด หรือว่าไม้ชนิดอื่นมาผสมเลยฮะ ลิ้นชัก นะครับปึ๊บ นี่ความลึกอยู่ที่90 เซนนะครับ ความกว้าง อยู่ที่200 เซนนะครับ ความสูง เราจะทำอยู่ที่80 เซนนะครับ
เท่ากันสองตัวนี้เท่ากันใช่ไหม
เท่ากันขนาดเท่ากันฮะแต่ว่าตัวที่ตัวเสริมขึ้นมาเนี่ย ความสูงจะอยู่ที่80เท่าไหร่85วะ ความสูง75เซนถ้าเป็นตัวเสริมนะฮะ การเลือกไม้ของที่ร้านก็คือเราจะใช้ไม้ที่ได้อายุแล้วไม้แก่แล้วครับ อายุหลายสิบปีเนี่ยนำเอามาทำนะฮะ ข้อดีของมันก็คือมันไม่มีการบิด ตัวหดตัว แล้วก็มัน ทนทานมากฮะอายุการใช้งานเนี่ยน่าจะหลายสิบปีครับ ไม้พวกเนี้ยไอ้เฟอร์นิเจอร์พวกเนี้ยคือถ้า นานๆไปถ้ามันเก่าแล้วก็มาทำสีใหม่ได้นะฮะกลายเป็นของใหม่เลย นะครับ